ตรงบริเวณรั้วไม่ต้องกังวลนะคะยังไงเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลน้องๆอยู่แล้ว ให้น้องๆท่านอื่นนะคะ เกิดความสับสนและหาแถวไม่เจอทำให้เกิดความเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราเข้าไปด้านในสนามนะคะ ผู้ปกครองจะไม่สาม
แถวถัดไปนะจะได้ไม่บดบังน้องตัวเล็กอย่ายืนข้างหลังสิลูกตรง
สามสองหนึ่งโต โอ้โหแบบนี้ ก็ถือว่ายังหายง่วงหลังจากที่ เด็กๆเนี่ยเปิดงานพร้อมแล้วนะครับก็เขาเนี่ยจะลงไปเล่นบางส่วนบางส่วน
แทน บริษัทโตโยต้าสงขลา ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด หนึ่งใน ห้าร้อยคนนี้ต้องมี ยี่สิบสาม คน ติดทีมชาติในอนาคตแน่นอน ปรบมือให้กับตัวเองครับ
ไม่ บังหน้ากันนะครับเดี๋ยวพี่ช่างภาพคนกลางจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็สองหนึ่ง โอ้โหหลับไหลฝันดีเลยไม่ดังเลย หลับสบายผมขอความร่วมมือครับช่วยโชว์ความมีระเบียบวินัยตามน้องๆหน่อยครับเราคิดว่าน้องๆจะ
ผมขอขยับไปล็อกสุดท้ายล็อกเดียวทั้งหมดเนาะเดี๋ยวน้องๆ